เรื่องราวลึกลับที่เกิดกับครอบครัวชาวไร่จะเป็นยังไงต่อไปไปรับชมกัน หนังเริ่มเรื่องมาที่บาทหลวงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเกรแฮม ซึ่งตอนนี้ภรรยาของเขาก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น บาทหลวงเกรแฮมอ้อนวอนต่อพระเจ้า และก็ดูเหมือนภรรยาของเขาจะไม่รอด และตั้งแต่นั้นมาบาทหลวงเกรแฮมก็รู้สึกหมดศรัทธาต่อพระเจ้า เกรแฮมลาออกจากบาทหลวง และได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ฟาร์มกับน้องชายที่มีชื่อว่าเมอริล เมอริลเป็นอดีตนักเบสบอลที่มีฝีมือคนหนึ่ง ลูกชายของเกรแฮมที่มีชื่อว่ามอร์แกน มอร์แกนเป็นโรคหอบตั้งแต่เกิด และลูกสาวที่มีชื่อว่าโบ โบมีนิสัยประหลาดอยู่บ้าง เช่นการนำแก้วน้ำที่กินไม่หมดไปวางตามที่ต่างๆในบ้าน วันหนึ่งขณะเกรแฮมตื่นขึ้นมาก็ไม่พบกับเด็กๆ จึงชวนเมอริลออกไปตามหา สักพักก็เจอโบลูกสาวคนเล็กในไร่ข้าวโพด และมอร์แกนก็ส่งเสียงร้องเรียกเพราะเจออะไรบางอย่าง ทั้งหมดจึงรีบไปดู และก็ได้พบว่าต้นข้าวโพดได้ล้มลงเป็นจำนวนมาก เหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกรแฮมติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาดู ตำรวจได้บอกว่าตอนนี้มีคนแจ้งเข้ามาว่าสัตว์ในฟาร์มมีอาการแปลกๆ มีอาการตื่นกลัวอะไรบางอย่าง สักพักมอร์แกนก็ร้องออกมาทำให้เกรแฮมกับเจ้าหน้าที่รีบวิ่งไปดู และก็ได้พบว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้นอนนิ่งอยู่ที่พื้น และมีมีดปักอยู่ที่คอ มอร์แกนบอกว่ามันกำลังพยายามจะเข้ามากัดโบ เขาเลยต้องช่วยน้องไว้ มอร์แกนเสียใจมากและอาการหอบของเขาก็กำเริบขึ้น คืนนั้นเองก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น เกรแฮมชวนเมอริลออกไปดูรอบๆบ้าน และเดินตรวจจนมาถึงหน้าบ้าน จู่ๆก็มีเงากระโดดขึ้นไปบนหลังคา ทำให้ทั้งสองคนตกใจและหันไปที่เสียงนั่น เจ้าตัวนั้นกระโดดหายเข้าไปในไร่ข้าวโพด ทั้งคู่มองด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่มาสอบถามถึงเหตุการณ์เมื่อคืน และดูเจ้าหน้าที่จะไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่สองพี่น้องเล่ามาสักเท่าไหร่ และในตอนนี้ทีวีก็ได้ออกข่าวถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก บ้างก็ว่าเป็นฝีมือของสิ่งมีชีวิตนอกโลก บ้างก็ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาเอง มอร์แกนถามเกรแฮมว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม ตัดภาพที่เกรแฮมกำลังพาทุกคนเข้ามาเที่ยวในเมืองเพื่อคลายความกังวลของทุกคน โดยที่มอร์แกนกับโบขอไปที่ร้านหนังสือ เมอริลจะไปหาสมัครงาน ส่วนเกรแฮมจะไปรออยู่ที่ร้านพิซซ่า มอร์แกนมาถามหนังสือมนุษย์ต่างดาว และได้ซื้อกลับไปเล่มหนึ่ง ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน มอร์แกนหยิบวิทยุของเล่นขึ้นมาฟัง เพราะดูเหมือนว่ามันจะจับสัญญาณอะไรบางอย่างได้ และเมื่อยิ่งอยู่ในที่สูง ก็จะได้ยินสัญญาณชัดมากขึ้น คืนนั้นเองทีวีได้รายงานว่ามีแสงลึกลับลอยอยู่ในหลายๆประเทศทั่วโลก ทุกคนในบ้านต่างนั่งฟังรายงานข่าวด้วยความตื่นเต้น ขณะที่มอร์แกนกับโบหลับไปแล้ว เมอริลก็ถามเกรแฮมว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไรกัน และพวกเราควรทำยังไง เกรแฮมบอกว่ายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่ที่แน่ๆ พวกเราต้องพึ่งพาตัวเอง เช้าวันต่อมาข่าวรายงานว่าวัตถุลึกลับได้หายไปแล้ว แต่เมอริลบอกว่ามันยังคงอยู่ที่เดิม เขาเห็นฝูงนกบินเข้าไปและร่วงตกลงมาเหมือนมันไปชนกับอะไรบางอย่าง มอร์แกนกับโบตอนนี้เองก็ทำเครื่องมือป้องกันมนุษย์ต่างดาวที่ได้อ่านมาจากในหนังสือ โดยทุกคนในบ้านตอนนี้เข้าขั้นแพนิคกันสุดๆ เกรแฮมขอดูหนังสือและเขาก็เปิดไปพบกับภาพภาพหนึ่งซึ่งเหมือนกับบ้านที่พวกเขากำลังอยู่ โดยที่ในภาพมียานกำลังบินอยู่ที่หน้าบ้าน จากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เกรแฮมเดินไปรับและขอออกไปทำธุระทันที เกรแฮมเดินทางมาที่บ้านของเรย์ คนที่ขับรถชนภรรยาของเขาในคืนนั้น เรย์เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่า เขาทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์ และวันนั้นเขาก็ได้วูบหลับไป เขาพูดระบายความทุกข์ในใจให้เกรแฮมฟัง เกรแฮมนิ่งไปสักพัก และถามกลับไปว่าเขากำลังจะออกไปไหน เรย์บอกว่าเขากำลังจะไปในที่ที่มีน้ำ เพราะทุกที่ที่ข่าวออกมักจะอยู่ไกลแหล่งน้ำ พวกมันน่าจะไม่ชอบน้ำ เรย์บอกว่าเขาขังตัวอะไรบางอย่างไว้ในห้องครัว และสั่งห้ามเปิดประตูโดยเด็ดขาด จากนั้นเรย์ก็ขับรถออกไปทันที เกรแฮมยืนงงอยู่สักพักกับสิ่งที่เรย์พูด เกรแฮมเดินมาที่ห้องครัว เขาก้มดูช่องว่างระหว่างประตูแต่ก็มองไม่เห็นอะไร เขาจึงไปหยิบมีดมาส่องดู แต่แล้วก็มีมือบางอย่างยื่นออกมา เกรแฮมตกใจจึงได้ตัดนิ้วของเจ้าตัวนั้น มันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เกรแฮมเองก็ตกใจและรีบกลับบ้านทันที พอมาถึงบ้านก็พบว่าทั้งสามคนนั่งใส่หมวกรอที่โซฟา เกรแฮมจึงเล่าว่าได้ไปเจออะไรมาบ้าง และได้ถามทุกคนว่าจะอยู่ที่นี่ต่อหรือจะหนีไปที่อื่นดี เสียงโหวตเป็นเอกฉันท์ว่าจะอยู่กันที่บ้าน เกรแฮมกับเมอริลรีบเอาไม้มาตีปิดประตูและหน้าต่างในทันที และได้ลงมารวมตัวกันอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ขณะที่ข่าวก็รายงานว่ามีแสงประหลาดเกิดขึ้นทั่วโลก โดยที่แสงประหลาดนั้นก็เกิดขึ้นใกล้กับบริเวณที่เกิดกับสัญลักษณ์ ซึ่งในไร่ของพวกเขาก็มีเช่นกัน และมีรายงานข่าวว่ามีคนได้ถ่ายคลิปของมนุษย์ต่างดาวไว้ได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นมานั่งกินข้าว ด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียด มอร์แกนเสนอว่าพวกเรามาสวดอธิษฐานกันก่อนดีไหม แต่เกรแฮมผู้ที่ได้หมดศรัทธาในพระเจ้าไปแล้ว ก็ได้ตะคอกกลับมาว่าไม่
ใครก็หยุดเรากินของอร่อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นกินซะ
และเขาก็ได้กินอาหารด้วยความโมโหทันที โบกับมอร์แกนร้องไห้ด้วยความตกใจ ทำให้เกรแฮมผู้เป็นพ่อก็ร้องไห้ตามไปด้วย และระหว่างที่ทั้งสี่คนกำลังกอดให้กำลังใจกันอยู่นั้น จู่ๆเสียงของวิทยุของเล่นก็ดังขึ้น หมาที่เลี้ยงไว้ก็ได้เห่าเสียงดัง และมีเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างนอก เสียงทุบประตูหน้าต่างดังขึ้น เกรแฮมจึงให้ทุกคนลงมาที่ชั้นใต้ดินและรีบปิดประตูทันที เกรแฮมกับเมอริลพยายามดันประตูไว้ จนมอร์แกนกลัวและเกิดอาการหอบกำเริบ และที่สำคัญพวกเขาก็ลืมเอายาลงมาอีกด้วย เกรแฮมจึงเข้ามาดูอาการของลูกชาย จนอาการของมอร์แกนดีขึ้น เช้าวันต่อมาเมอริลเปิดฟังข่าวว่าตอนนี้ทั่วโลกมีรายงานผู้บาดเจ็บและสูญหาย พวกมันหนีไปแล้วและเหมือนจะกลัวอะไรบางอย่าง เกรแฮมจึงสั่งให้เมอริลขึ้นไปด้านบนและเขาก็อุ้มมอร์แกนตามขึ้นมา เกรแฮมเอื้อมมือกำลังจะไปเปิดทีวีแต่เขาก็เห็นเงาสะท้อนของมนุษย์ต่างดาว พอหันกลับไปก็พบว่ามันได้จับมอร์แกนเอาไว้แล้ว เกรแฮมเห็นว่านิ้วมันขาดจึงคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่เขาเจอและได้ตัดนิ้วมันไป มันได้พ่นอะไรบางอย่างใส่มอร์แกน เกรแฮมนิ่งไปสักครู่และพูดกับเมอริลว่าให้หวดให้สุดแรง เมอริลไม่รอช้ารีบหยิบไม้เบสบอลที่ข้างผนังและหวดไปที่มนุษย์ต่างดาวทันที มันล้มลงไปที่พื้นจนทำให้น้ำในแก้วของโบที่วางไว้หกลงมาใส่มันจนเกิดเป็นบาดแผลขึ้น เมอริลเห็นแบบนั้นจึงรีบหวดแก้วน้ำใส่มัน เกรแฮมอุ้มร่างของมอร์แกนมาที่หน้าบ้านพร้อมกับฉีดยาให้ สักพักมอร์แกนก็ฟื้นขึ้นมาและหนังก็ได้จบลง หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าสัญญาณสยองโลกเป็นหนังในปี สองพันสอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ